สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่อง Nintendo Switch 2 กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Bundle Mario Kart นะครับ เป็นเครื่องฮ่องกงนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาแกะกันเลย วันนี้ก็จะเป็น Day 1 นะยังถือว่า Day 1 อยู่วันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วนะปึ๊บอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างเหมือนเดิมนะ พวก Joy-Con เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบใหม่แล้วที่เป็นแม่เหล็กแล้วนะทุกคน ก็มีมาให้ 2 ตัวนะเหมือนเดิมซ้ายขวา สีส้มแล้วก็สีฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเครื่องมันเป็นยังไง เครื่องเนี่ยก็จะเป็นจอไซส์ 7.9 นิ้วนะทุกคน แล้วก็ด้านบนมีปุ่มเปิดปิดเพิ่มลดเสียง ตัวนี้ก็จะเป็นรูระบายความร้อน ช่อง Type C แล้วก็ตัวเสียบแผ่นเกมก็มีมาให้อยู่นะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิม แล้วก็รูแจ็ค 3.5 แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นหัวเสียบแบบใหม่นะ ซ้ายขวานี่ เดี๋ยวลองเสียบให้ดูเลย มันจะเป็นแม่เหล็กนะทุกคน ติดเลยแค่นี้ แอบเสียวตรงนี้จะหักเหมือนกันนะ แต่ก็ดูแข็งแรงอยู่ นี่เรียบร้อยนะครับ สมมุติอยากถอดออกก็กดด้านหลัง หลุดแล้ว เสียบใหม่ เจ๋งมากอันนี้คือชอบมากนะ แล้วก็ด้านตูดอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัว Type C เหมือนกัน แล้วก็พวกรูระบายความร้อนแล้วก็มีลำโพงอะไรพวกนี้นะครับ ก็แค่นี้เลยรอบตัวของมันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวโค้ดนะ ผมใช้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ Mario Kart นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวเป็น strap นะที่เขาให้มาเอาไว้สำหรับแยกจอยเล่น อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เป็นสาย HDMI นะครับ มันเป็นแบบความเร็วสูงนะ High Speed Ultra High Speed นะตัวนี้ จอยแยกนะ สามารถมาเสียบเป็นจอยแยก ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะทุกคน ก็จะมีสายชาร์จ USB นะครับ Type C แล้วก็มีหัวแปลง ซึ่งหัวแปลงตัวนี้จะได้เป็นของเป็น Type C เหมือนกันนะ แต่จะเป็นของฮ่องกงนะครับ ก็อาจจะต้องหาหัวแปลงมาใส่ต่ออีกทีนึงเป็นของไทยนะ ฐานของเครื่องเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เป็นแบบนี้ สวยงามนะ ดูโค้งมน ดูแบบ modern ขึ้นเยอะนะ ดูแบบวัสดุพรีเมียม รูเลยความร้อนอะไรก็มีมาให้อย่างครบครันนะ เดี๋ยวลองเปิดดูข้างใน ปึ๊บ อ่ะ ก็เหมือนเดิมก็จะมีตัวHDMI แล้วก็ตัว Type C แล้วก็มีตัวสายแลนให้นะตรงนี้ เขาก็จะมีบอกตรงนี้เนาะ สวยนะทุกคน อันใหม่เนี่ยก็คือบอกเลยว่าใครที่กำลังจะซื้อ Nintendo Switch 2 บอกซื้อเถอะ เครื่องเบามาก เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดู เครื่องคือเบามากแล้วก็ดีมากนะทุกคน นี่ผม set up ไปแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็จะมี Mario Kart นะทุกคน ตอนนี้ ดูจอดิ 7.9 นิ้วทุกคน แต่มันเหมือนจะหนักนะ แต่เครื่องมันเบามากดูดิ ผมถือมือเดียวแบบ เบามาก เบาหวิวเลย เนี่ย โหไหนดูซิ ภาพลื่นมาก ทุกคนภาพคือโคตรลื่น โอ้โห เต็มตามากทุกคน เนี่ย การที่เราได้เล่นเกมแบบ handheld แล้วภาพสวยแล้วก็ลื่นขนาดเนี้ย บน Nintendo Switch นะผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะ นี่เป็นไง อามิก็อยากเล่นด้วยตอนนี้ ไปเลยไปมาริโอเนี่ย go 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 อันไหนก็ได้ไปเลยโอ้โหทุกคน ลื่นมากภาพสวยเวอร์ ดูดิ ลื่นไหมอะ ลื่นแค่ไหนอะโอ้โห ลื่นปี๊ด Mario Kart อะคือต้องซื้อนะทุกคนใครมี Nintendo ไม่มี Mario Kart นี่คือ คุณพลาดมากๆโว้ โอ้โห คือจอมันเต็มตามากแล้วก็ ภาพสีคือดีมากนะทุกคนในกล้องอาจจะสี drop นิดนึงแต่ว่า ในนี้คือสีดีมากนะโอ้โห แล้วก็ลื่นมากเหมือนเล่นในคอมเลย ข้อดีของ Nintendo เนี่ยคือเขา optimize เกมดีมากนะทุกคน โอ้ เป็นไง เนี่ยคุณลองดูเม็ดพิกเซลใกล้ๆคือจอคือชัดมากนะ โอ้ ใครหาอยู่ไปตามเลยใครเป็นแฟน Nintendo เนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยขึ้นบนนี้ได้ด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคน โอ้โดนแล้วไปซื้อเลยไปซื้อเลยทุกคนเดี๋ยวไปดู full review กันเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนขอไปลองเล่นก่อนนะ